สวัสดีครับท่านผู้ชมมาติดตามชมการถ่ายทอดสดนะครับการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนะครับเป็นการแข่งขันสัปดาห์ที่ 11 ของฤดูกาลนะครับที่สนามเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับเกมระหว่างนครราชสีมามาสด้า FC ครับพบกับพีทีประจวบ FC นะครับในส่วนของผู้บรรยายวันนี้ครับอยู่กับผมยุทธชัยจิรขวัญฉายและก็คุณรัชนีพงศ์วรสลินครับ
ก็ตอนนี้เจ้าถิ่นนะครับอยู่อันดับที่ 13 ของตารางครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนครับพีทีประจวบ อยู่อันดับที่ 15 ครับรองบ๊วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู11คนแรกของทั้ง2ทีมกันนะครับ ไปเริ่มที่เจ้าถิ่นกันก่อนนะครับมาในระบบ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูเป็นธนชัยหนูราชครับแผงกองหลังมีประลองสวัสดีเฉลิมพงษ์เกิดแก้วณัฐพงษ์สายริยาเอกนัทคงเกตครับมิดฟิลด์ตัวรับ2คนครับเป็นทัชนนท์นคราวงศ์กับอานนท์สมากรครับตัวรุกเป็นนฤพลอารมณ์สวะแนวรุกมีเรนโดอัพซัมเซาเดนิสมูเลโลและก็อามาดูออทาร่าครับ ส่วนทางฝั่งพีทีประจวบครับในระบบ 5-3-2 ครับสามตัวเป็นขวัญชัยสุขล้อมครับมีเอียนรัมซี่อดุลมือสมานพีรวัตรอัคธรรมยูจุนซูซิเกตมาดปุเตะเป็นแผงกองหลังนะครับแดนกลางมีรัชพลนาวันโนกิติศักดิ์โคชินชุติพลทองแท้ครับ ส่วนคู่หน้าของพีทีประจวบครับใช้วิลเลนโมต้าจับคู่กับวิลเลียมเอนริเก้ครับ
เจ้าถิ่นอยู่ในชุดสีส้มนะครับ ส่วนทางพีทีประจวบครับอยู่ในชุดสีดำนะครับเป็นฝ่ายเขี่ยเริ่มเกมก่อนครับทีมเยือนบุกจากขวาไปซ้ายนะครับ จะเปิดมาลูกนี้แล้วได้จบ เกือบเป็น 1-0 ครับ ออตาร่านะครับหม่งชงให้กับอาซัมเซาครับ
ดูภาพช้าอีกครั้งครับ บอลจาก ทางด้านซ้ายครับอัตราหม่งตั้งให้กับอาซัมเซายิงจังหวะเดียวเลยครับแต่ว่าบอลเฉี่ยวเสาออกไป
แล้วจังหวะยิงของอาซัมเซาฉลับด้วยนะครับเป็นลูกเตะมุมครับ ดูครับ โยนมาเลือกเสาสองเลยครับแล้วแปรกลับมาตรงกลางสุดท้ายได้ซัดโอ้โหข้ามคานครับ จังหวะยิงของเอกนัทคงเกตครับ
โอ้โหเกือบได้อีกครั้งหนึ่งครับเจ้าถิ่น2จังหวะติดต่อกันเลยครับ
เอกนัทกลับไปที่ออตตาล่าอีกทีหนึ่ง หาเหลี่ยมเปิดอยู่นะครับหยอดเข้าไปลูกนี้แล้วถึงยิงเรียบร้อยครับ1-0เลยครับนฤพลครับ นาที 26 นะครับจังหวะเปิดทางขวาของอามาดูออตตาร่าครับ
โอ้โหตักเข้าไปครับนฤพลเนี่ยสอดเข้ามาได้จังหวะพอดีครับ แล้วก็ยิงเข้าไป
ตอนแรกในกรอบเขตโทษยังมีแค่มูริโลกับอาซัมเซานะครับเนี่ยแล้วดูจังหวะขยับของนฤพลครับ วิ่งมาแล้วก็แตะด้วยซ้ายหลบแล้วก็ยิงด้วยขวาแสกหน้าผู้รักษาประตูขวัญชัยสุขล้อมครับ จังหวะเป๊ะมากครับช็อตนี้
ต้องชมความยอดเยี่ยมของนฤพลเลยครับ ซ้ายเนี่ย แตะแล้วแตะหนีไปเลยครับยูจุนซูเอาไม่อยู่ครับ แล้วก็กดทันทีด้วยขวาครับเนี่ยครับ สวยงามครับ ส่งเข้าประกวดได้เลยครับลูกนี้ 1-0 ครับเจ้าถิ่นนำไปแล้วครับ
ปั่นเข้ามาลูกนี้ ไม่โดนใครเลยครับแต่ว่าธนชัยครับไม่พลาด โอ้เกือบไปเหมือนกันนะครับคือถ้าไปโดนศีรษะใครเปลี่ยนทางนิดนึงนี่ยุ่งครับ
ระยะนี่ไกลมากนะครับ
เอาละครับชุติพลแทงไม่หลุดอ้าวยังได้อยู่ซัดด้วยซ้าย ไม่ตรงกรอบครับจังหวะยิงของทางซิเกตมาดปูเตะนะครับ
ธนชัยนึงบอกเพื่อนใจเย็นๆครับดู นี่ครับแทงจังหวะแรกเนี่ยสกัดไปเข้าทางพอดีครับ น่าจะเป็นรัชพลนะครับที่ยิงด้วยซ้าย
เลือกให้กับอาซัมเซากลับคืนมาออตตาล่าออตตาล่าจับไม่ดีโดนเสียบแล้วได้ฟาวครับ จังหวะฟาวของพีรวัตรนะครับ
ดูภาพช้าครับ คือจับไม่ดีครับอับดุลทาร่าแต่ว่า ทางยังเป็นทางบอลของเขาครับสุดท้ายพิรวัตรเนี่ยมาเสียบแล้วก็ได้ฟรีคิก ระยะหวังผลด้วยครับ
จะมีลูกสู่หรือเปล่าก็มีผู้เล่นของเจ้าถิ่นเนี่ย2คนไปยืนบังอยู่หน้ากำแพงนะครับ ระยะประมาณ30หลานิดๆครับ ขวาของอาซัมเซาลูกนี้ไปตรงตัวขวัญชัยสุขล้อมครับ
ยิงไปที่มุมขวัญชัยยืนอยู่พอดีครับ
ขึ้นในเกมเปิดกันสนุกเลยนะครับ ครับฝากมาที่ออตตาล่าครับพยายามจะเลี้ยงตัดเข้าในโยกออกขวาแล้วก็ซัดลูกนี้เสาแรกติดเซฟโอ้โห ยิงดื้อๆเลยครับแต่ว่าเป็น super save ของขวัญชัยสุขล้อมครับ
ทำท่าจะตัดเข้าในครับแต่ว่าคล้องมาเข้าขวาครับดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่ง ออตาร่าครับพยายามจะ นี่ครับ หลอกอดุลแล้วก็ยิงด้วยขวาเลยครับแต่เสาแรกเนี่ยขวัญชัยปิดไว้อยู่แล้วครับทุบออกไปได้
อาซัมซาวให้มาแล้วครับมูริโลโดนดึงล้มในกรอบเขตโทษผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรนะครับ จังหวะที่ปะทะกับทางพีรวัตรครับ มีเช็ค VAR ครับ
เกมที่แล้วกับการท่าเรือ FC พีรวัตรก็ทำเสียจุดโทษไปลูกหนึ่งนะครับ แล้วก็
ไม่มีอะไรนะครับโอ้
ไม่มีอะไรครับ
ปล่อยผ่านไปนะครับ VAR เช็คเรียบร้อยนะครับ แล้วผู้ตัดสินนะครับคุณสงกรานต์บุญมีเกียรติครับก็เป่าจบเกม 45 นาทีแรกที่สนามเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานะครับ นครราชสีมามาสด้า FC ครับออกนำพีทีประจวบ FC อยู่1-0นะครับ ได้ประตูจากคนนี้ครับนฤพลอารมณ์สวะนะครับนาทีที่ 26 การแข่งขันนะครับ กลับมาติดตามชมการถ่ายทอดสดนะครับการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนะครับเกมระหว่างนครราชสีมามาสด้า FC กับพีทีประจวบ FC ต่อในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับ เซา เอาครับอาซัมเซาตัดได้แล้วครับให้กับมูริโลจิงลูกนี้เอาบอลชนเสาครับ เกือบฝังเป็น2-0นะครับบอลทะลุช่องของนครราชสีมามาสด้า FC ครับ วิลเลียมเอลิเก้ เอนริเก้จริงเลยครับเอาลูกนี้ตีเสมอครับ1-1ครับ อู้ไปจังหวะซัดด้วยซ้ายแล้วบอลฉลับนะครับ นาทีที่50ครับวิลเลียมเอลิเก้
นี่ครับดูภาพช้า จังหวะที่ซีเกตครับคืนมาให้กับวิลเลียมเอลิเก้นะครับ มองหาจังหวะแล้วก็ ยิงอัดเข้ามาเป็นเฉลิมพงษ์เกิดแก้วครับ นี่ครับบ่งผิดเหลี่ยมแล้วก็เข้าประตูไปเลยครับโอ้โหธนชัย ผวามาอีกทีไม่ทันแล้วครับ 1-1เลยครับ ทีมเยือนตีเสมอ
เจตนากะจะมงสกัดนะครับ หยอดมาเสาสองของลูกนี้โอ้โหเป็น super save ของธนชัยครับ เกือบจะพลิกขึ้นนำ2-1ครับพีทีประจวบ
ลูกโขกของชุติพลนะครับดูครับตักมาแล้วก็โขกเต็มศีรษะเลยครับแต่ว่า แม่ธนชัย ปัดมือเดียวครับโอ้โหเกือบเสียบใต้คานอยู่แล้วครับ
เอาครับอับดุลฮาฟิกบือราเฮงเลี้ยงตัดเข้าในมาสวยครับตรงกลางให้กับ อาซัมเซาแล้วยกข้ามมามูริโลจังหวะยิงยังไม่มีครับเปิดกลับไปทีนึงสุดท้ายโดนยูจูซูเตะทิ้งครับ โอ้ขาดขาดเกินเกินในกรอบเขตโทษครับจังหวะของเจ้าถิ่น มาใหม่ครับเอกนัทปล่อยให้อามาดูอัตตาล่าหยอดมาลูกนี้ได้โขกแต่ว่าไม่ได้ลุ้นครับโด่งข้ามคานไปครับ ได้ยิงลูกนี้อ้าวแล้วเข้าไปเลยครับ2-1ครับ ชุติพลทองแท้ครับอูกดด้วยซ้ายครับยิงไกล30หลาครับ พีดีประจวบครับพลิกขึ้นนำครับโอ้โห ไม่น่าเชื่อครับเกมครึ่งหลังนี่มาดีจริงๆครับสำหรับลูกทีมของโค้ชวังครับ คือไม่มีใครไปขวานะครับเพราะตรงนั้นนี่ก็เข้าเหลี่ยมซ้ายพอดีครับได้ปั่นแบบถนัดทันนีเลยนะครับ พลาดกันเองครับเกมรับของนครราชสีมาครับ ครึ่งหลังนี่ยืนตำแหน่งกันผิดพลาดเยอะนะครับ เนี่ยดูครับสเต็ปเท้าจังหวะหนึ่งแล้วก็หามุมนะครับก่อนจะปั่นโค้งด้วยซ้าย เอาละครับ ขึ้นมาผู้รักษาประตูไม่ได้ขึ้นนะครับธนชัยเปิดมาลูกนี้ขวัญชัยชกทิ้งออกไปก่อนครับ ทดกันมา7นาทีแล้วโอ้ยแล้วไปทำฟาวล์จังหวะนี้ เป็นบอลของพีดีประจวบครับ แล้วแดงด้วยครับอานนท์สมากรครับ โดนใบเหลืองใบแรกในเกมนี้ไปก่อนหน้าครับจังหวะนี้มาโดนเหลือง2ครับก็เป็นใบแดงแรกจากสนามไปครับอานนท์สมากร แล้ว ผู้ตัดสินครับคุณสงกรานต์บุญมีเกียรตินะครับเป่านกหวีดยาวครับเกมที่สนามเฉลิมพระเกียรติ80 พรรษาครับ นครราชสีมามาสด้า FC ครับแพ้ให้กับพีทีประจวบ FC ไป1-2นะครับ
ก็เกมนี้ทางฝั่งเจ้าถิ่นนำก่อนครับจากนฤพลนาทีที่ 26 ครับแต่ว่าพีทีประจวบตีเสมอจากลูกยิงของวิลเลียมเอลิเก้ครับนาทีที่ 50 ก่อนที่ชุติพลทองแท้จะทำประตูชัยครับนาทีที่ 85 ให้ทีมเยือนครับบุกมาชนะ นครราชสีมามาได้ FC 2-1 ครับ